ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มคอมเมนต์คลิปวิดีโอใน TikTok กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็กรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ TikTok ค่ะ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มความคิดเห็นหรือคอมเมนต์นั่นเองนะคะ บริการตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ก็จะมีแบบสุ่มกับกำหนดเองเนาะ วันนี้เราก็จะเลือกเป็นกำหนดเองนะคะ แล้วก็ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า TikTok ของเรานะคะ เปิดคลิปวิดีโอของเราขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เนาะก็จะเป็นหนึ่งบรรทัดต่อหนึ่งคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตไปใส่คอมเมนต์กันก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ไปใส่คอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะคำว่าสวยจังเนาะ ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งคอมเมนต์นะคะ เราก็ใส่มาทั้งหมดห้าคอมเมนต์นะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่ให้เหมือนกันทุกห้าบรรทัดแบบนี้เนาะ แต่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพนะคะ เราก็เลยใส่เหมือนกันทั้งห้าคอมเมนต์กันเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนาะ เรากดส่งตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอค่ะสำหรับผู้เข้ามาใช้บริการใหม่เนาะก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมดสามช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทนะคะสูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปด้วยนะแล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้นะคะ แล้วก็กดจ่ายตรงนี้เลยค่ะ เราก็สามารถบันทึกรูปไปนะคะและสแกนจ่ายกันได้เลยนะคะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดเนาะ แล้วกดจ่ายตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะ สีส้มๆตรงนี้เนาะก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์นะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ หรือต้องการใส่รูปภาพนะคะ ก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วกดส่งตัวตรงนี้นะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันนะคะ ไปดูคอมเมนต์ของเรากันเนาะ ก็คลิปวิดีโอวันนี้นะคะ คอมเมนต์อยู่ที่ ห้า คอมเมนต์ก็คือมีตามนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอก่อนนะคะ ก็ยังไม่ขึ้นนะคะอย่างที่สถานะบอกไปเนาะกำลังรอประมวลผลอยู่นั่นเองนะ เดี๋ยวเราก็ให้เวลาทางเว็บไซต์เขาดำเนินการให้เราสักครู่ก่อนเนาะ แต่เพื่อไม่ให้การเสียเวลาของเราจนมากเกินไปนะคะ เราจะตัดภาพมาอีกครั้งเนาะ ตอนที่คอมเมนต์ของเราขึ้นมาเลยดีกว่านะคะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะคอมเมนต์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะคำว่าสวยจังเนาะก็ขึ้นมาทั้งหมดสองคอมเมนต์นะคะแต่ที่พักไปเมื่อสักครู่นี้ก็ประมาณแค่ สองถึงสาม นาทีเองนะคะก็ขึ้นยอดมาให้นะเนาะอีกสักแป๊บนึงนะคะทางเว็บไซต์เขาก็จะดำเนินการทยอยขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะจนคอมเมนต์ที่เราเพิ่มไปเนาะขึ้นมาครบกันเลยนะคะแต่ก็อาจจะใช้เวลากันนิดนึงนะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษากันดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจนะคะเราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะหากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ